ดี ผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับพบกับผมคุณนะครับ กับน้องชายของผมวันนี้ก็จะพามาเล่นแมปลิฟต์นะครับ เป็นแบบของคนอังกฤษครับ สนุกมากบอกเลย ตรงนี้ก็จะเป็นแบบผีแต่ละตัวที่มันจะเกิดนะครับ
ใช่ครับผม
ซึ่งมีหลายตัวมาก
ไปครับผมไปซื้อของ
ทำไมภาพมันไม่
นี่
โซนนี้ก็จะเป็นโซนชั้นบนตรงนี้ก็จะเป็นซื้อของได้ครับ
ซื้อของแล้วก็ด้านล่าง
แล้วก็แค่เดินไปเหยียบครับ เดี๋ยวซื้อของก่อนดิ ปึ๊บแล้วก็วิ่งเร็ว
นี่ครับได้แล้วครับผม
ตังก็เราจะได้มาจากถ้าเรารอดจากลิฟต์นะครับ
ไปเลยไหมพี่ชาย
เดี๋ยวด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นแบบของสายเติมนะครับ
สายเติมไปเลย
สายเติมเลย ไป
วิ่งเร็วมาก
เดี๋ยวพาทัวร์ดิ ตรงนี้ก็จะเป็น
นี่ สนามเด็กเล่น
สนามเด็กเล่นอัด10 นาทีพอนะ
โอเค
ดูด้วยไป วิธีไปนะครับไหนอยู่ไหน
นี่อยู่นี่
โอ้ยไหนไป
โอ้ขาวแล้วขาวแล้ว
ถ้าเราอยากไปครับเราต้องเดินมาที่ลิ้น ตัวตลกตัวนี้ครับแล้วก็ลงไปเลย
เอา
ผมจะพามา
โอเค
นี่ครับ
ครับผม
ก็จะเป็นแบบผีนะครับ นี่จะเป็นแบบ Siren Head ครับ ไปแล้วก็ผมจะมาอยู่หลังลิฟต์นะครับเพราะหลังลิฟต์ยังไงมันก็รอดครับ
มาแล้วครับผมมาแล้วครับผม
มาแล้วมันมืด
มันจะมืดๆหน่อยนะครับผม
มันจะมืดๆอย่างนี้นะครับ
ต้องถือเทียนนะครับทุกคน
ใช่
ไปแล้วครับผม
กี่นาทีแล้วอ่ะ
1 นาที 1 นาที 32
บอกเลยผีในเกมนี้อ่ะ มันไม่ค่อยโหดครับ
โอ้โหมาแล้วก็
อะไรวะ
ลดเสียงด้วยครับทุกคนลดเสียงลดเสียง เดี๋ยวลดเสียงด้วย นี่ครับผมไปเลนเทส
ให้เหลือ 3 ขีดพอ
เอามืดแล้วครับผมเอาเย่มาแล้วนะ
ไม่เสียงให้คนดูในนี้เหลือ4 ขีดก็พอ
โอเค
ก็ผ่านมาด่านแรกแล้วเราก็โลดกันนะครับ
มีเสียง โอเคครับผม
ขออภัยในเสียงดังด้วย
เสียงเมื่อกี้มันดังเกินไปแล้วนะครับโอ้โห
น่าจะเป็นด่านน่าจะเป็นเอเลี่ยนครับ
นี่ครับเอเลี่ยนจะออกมาทางนี้เอ้ยหนีก่อน
หนีก่อนเอเลี่ยนออกแล้วเอเลี่ยนออกเลยนะครับ
ทำยังไงดีพี่น้อง
ต้องระวัง
โอ้ยมาตีเราทุกคน
มันจะมี UFO ด้วยนะโอ้ยโอ้ยตาย UFO มันเกิดต่อหน้าต่อตาเลย
ตายเหมือนกันครับผม
ถ้าตายแล้วก็จะมาเกิดตรงนี้แล้วก็ซื้อของเลย
ใหม่ครับผมซื้อของใหม่
พอตายแล้วได้เยอะแล้วครับ นี่ผมก็จะซื้อไฟครับไฟดีสุดเลยครับ
นี่ครับผมไปแล้วครับ
รองเท้านี่ก็ดีครับ
รองเท้ากระโดดสูงครับผม
นี่วิ่งเร็วก็ดีมากบอกเลยดีหมดทุกอย่าง บางอย่างแม่งก็ไม่รู้ช่วยอะไรด้วยเลยนะครับ มันเสร็จยัง
ไปเลยไหมไปเลยมาเสร็จแล้วเสร็จแล้วไปเลย
ไปกันไปเลย
ไปกันเลยครับผม ยังเป็นด่านเอเลี่ยนเหมือนเดิม เมื่อกี้ไม่น่าออกไปเลยน่าอยู่ในลิฟต์ชิบหาย
เออจริงด้วยนะพี่เลน กี่นาทีแล้วเนี่ย
ใกล้จะ4 นาทีแล้ว
4 นาทีแล้ว
ใกล้จะ4 นาทีแล้ว
โอเคไม่รีบ
โอเค
ด่านแรกก็จะเป็นผีอันเมื่อกี้ผีอะไรอะ
เอเลี่ยนเอเลี่ยน
ไม่ใช่ ด่านแรกอะ
มนุษย์ต่างดาวไม่เอา
ไม่ใช่
Siren Head Siren Head
เราลองซื้อด่านต่อไปก็
อุ้ยด่านอะไรอะ
แล้วรีบวิ่งไปครับ วิ่งไปเรื่อยๆเลยผมจะวิ่งตามเพื่อนไปนะ
อุ้ยอะไรอะไร
แมปตันครับเข้ารีบเข้าลิฟต์เลยผมกลัวผมเข้าลิฟต์ดีกว่า
อุ้ยมาแล้ว
มาแล้วครับผมรีบเข้าลิฟต์เป็นคนแรกเลย แอบหลังลิฟต์แอบหลังลิฟต์
ตรงนี้ปะ โอ้ ยตรงนี้เหรอครับรอด
ตรงนี้ใช่ไหมที่เราตายกันอะ มาแล้ว
ผีโหดมากนะครับทุกคน
มาแล้ว มาแล้วคิวก็อย่าออกไป
มาแล้วครับผมมาแล้วครับผม
เย่พูดไปยัง
ยังไม่ไปที่ ถือไฟถือไฟ
เห็นไหมคนอีกหนึ่งครั้งอีกฝั่งนึงอ่ะ นี่ตรงนี้ตรงนี้เห็นไหม
โอ้โห นี่ครับผมมีคนอยู่อีกฝั่งนึงด้วย
แรกเลยเป็นสีแดง ให้แอบแสบตาหน่อย
โอ้โหแสบตามากครับผม
โอ้โห
โอ้โห โอ้โหแดงเกินแดงเกิน
เย่
เออรอดแล้วนะครับผม
รอดนะทุกคน ด่านที่สามก็น่าจะเป็นผีที่มันเป็นรูปหน้าไหมใช่ไหม
ใช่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  แล้วก็ไปจะไปกันต่อนะครับ
กี่นาทีแล้ว
5 นาที
ไม่มีหลายผีมากครับเดี๋ยวเอาผีโหดๆตรงนั้นก่อน
นี่หลายที รอรีบเปิดนะครับผมรอรีบเปิดอย่างเดียวบอกเลย ซากอะไรวะ ไปเลยครับผมรีบเปิดแล้วโอ้โหเจ๊ก็คิวเลย
ไหนวะทำไม ลิฟต์มันไม่เปิดของเราลิฟต์มันไม่เปิดโอ๊ย
เปิดแล้วโอ้โหแล้วเผลอเข้ามาครับผมกระโดดก่อนเลย
เอาเจอแล้ว เฮ้ยอะไรน่ะ
สกิลเลย
Head the Killer เหรอ ใช่เหรอ
กลับไปไม่ได้ครับผม อยู่บนนี้ก่อนแล้วกันรอเลยรอเลย
ผมว่าไหนอยู่เสาไหน
อยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้
อยู่เสาไหน
ฮะ
เสาไหนอันนี้มาแล้วมาแล้ว
เสานี้เสานี้ เขาตกโอ้มาแล้วครับผม
ตากว่า
เดี๋ยว จะ
มันจะพังแบบโคตรโหดเลยครับ
มาแล้วครับผม
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
เดี๋ยวเราจะ โอ้ยจะตายเลย
สับดาบแล้วตัวใครตัวมันแล้ว
โอ้มืดมาก
ต้องกระโดดช่วยเพื่อน
เราต้องไปจุกด้านล่าง
กระโดดช่วยเพื่อนครับจังหวะนี้เห็นไหมกระโดดรัว
โอ้โหเอาแล้วครับเอาแล้ว
ๆลงไปครับถ้าอยากรอดครับ ผมต้องวิ่งไปจุกครับผม
มาแล้วครับมาแล้วครับผมมาแล้วครับมาแล้วครับ
ตั้งจุกเข้าช่วยได้แล้ว
มาดิมาดิโอ้มาแล้วครับผมไม่น่าท้าทายมาเลยจะตายแล้วโอ้โหเกือบไม่รอดครับคนดู
เพื่อนตาม ครับผมเจ้าเจ รอด ด่านแรกก็จะเป็นด่าน Siren Head ครับด่านที่สองก็ด่าน เอเลี่ยนด่านที่สามก็ด่านผีหน้า
ด่านที่สี่
ด่านนี้ก็จะเป็นผี เจกับทีโร่โอ้ยแล้วผมติด
โอ้เกือบตายแล้ว เกือบตายแล้ว
เราติดอะ
อ่ะติดอะไรอ่ะ ไหน
โอ้โอ้โอ้ตรงดินตรงดิน
ไหนไหนไหนโอ้
ว้าว เห็นไหม
โอ้เห็นแล้ว
เลยแล้วกูตายแน่
โอ้โหผีนี่โหดมากครับเข้าไปอยู่ในทีวีแล้วครับผม
ขอฆ่าตัวตายหน่อยละกัน
เข้าไปอยู่ในทีวีโอ้พี่ตายแล้ว
ตาย
เราต้องเข้าไปอยู่ในทีวีนะผมทีวีช่วยชีวิตครับผม
ในลิฟต์ช่วยด้วยไหม
ไม่ช่วยไม่ช่วยผีนี้ตายมาไวมาก
โอ้แล้วก็อยู่คนเดียวไฟก็ดับอีกเหี้ย โคตรน่ากลัวเลย
โอ้มาโอ้โหมาแล้วครับผม
ตายกันบ้างเหรอมาช่วยกูมาช่วยกู
มาแล้วครับออกมาแล้วครับออกมาแล้วครับผีปล่อยตัวแล้วครับ
ในลิฟต์ไม่รอดเหรอเอาดีๆ
ไม่รอดไม่รอดเพราะว่าผีตัวนี้ตีตายเลย
เอาแล้วทำไงอ่ะโอ้ย
นะทำไง <laughs> ทำไงดี นี่ครับผียังไม่ออกมา
ทำไงอ่ะ
ผียังไม่ออกไปที่จอโทรทัศน์สิ
นี่มันจะไปได้เหรอมันดัก
ไปได้ผีไม่ออกมาที่อ้าว
นั่นไงน่ารัก
ไม่น่าออกไปเลยครับผมตายเลยไม่ล่ะ
ผมก็ไม่ตายแล้ว
ไปซื้อของใหม่เลย
โคตรชิวเลยครับผม
โอ้กดพิซซ่ามาจากไหนอ่ะ
กี่นาทีแล้ว กี่นาทีแล้ว
8 นาทีละ
เย้
พิซซ่าใครก็ไม่รู้ครับเมื่อกี้หล่นมาจะซื้อของพอดีครับเอาเก็บมาใหม่เก็บมาแม่งเลยครับผม เอ้ยอย่าติดนะอย่าติดนะ เอ้ยเตี้ยจังเลยอ่ะเตี้ยจังเลยอ่ะเตี้ยจังเลย
เปิดแล้ว
เอาแล้วครับผม โอ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งบ้อกคนดูว่าด่านอะไร คนดูจะได้ลุ้นไปพร้อมเรา
ด่านอะไรครับมาดูกันครับผม ด่านอะไรก็ไม่รู้
ถ้าเราออกไปจากตรงนี้อ่ะ ได้ไหม
ไม่รู้ว่าลองดู ก็เอามันออกไม่ได้ออกไม่ได้
พูดทำไมมันอัปเดตเป็นภาพภูเขา
ตายแล้วเสียเลยครับ
ทีเล็กนะครับทีเล็กไดโนเสาร์ทีเล็กครับผม โหน่ากลัวมาก ผมก็จะออกอยู่ไม่ได้นะใครตายตายแล้ว
อยู่ที่ทุ่งหญ้า
เดือนเหรอ
เสียงนะครับเสียงนะครับผม
แม่งเข้าถึงเลย
โหดเกิน้
โอ ตายแล้วเหรอ ต่อไปกัน
ทีเล็กนะครับผมทีเล็กโอ้ยมันมาแล้วครับผมมันมาแล้วครับผม
น่ากลัวมากเลย ไอ้คุณ
โฉมหน้าของทีเล็กนี่ครับโฉมหน้าของทีเล็ก
เล็กเหรอ
เย่รอดมาได้
ไปคลิปพวกเราก็ขอจะไปเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
ขอจบ ใช่ครับผม กดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย
ไปแล้วครับบ๊ายบายรักคนดูทุกคนครับ
สวัสดีครับ